แผนใหม่ของนักดาราศาสตร์ยิงเลเซอร์ขึ้นอวกาศเพื่อซ่อนโลกจากการรุกรานของเอเลี่ยน นักวิทยาศาสตร์จากสถาบันก็อดเดิร์ดเพื่อการศึกษาอวกาศขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาเปิดเผยว่า คณะนักวิทยาศาสตร์คาดว่า จะพบมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกภายใน ยี่สิบ ปีข้างหน้านี้ โดยเหล่านักวิทยาศาสตร์คิดว่าดวงดาวที่มีความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก คือ ดาวเอนเซลาดัสซึ่งเป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์ และดาวยูโรปาซึ่งเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี ด้วยข่าวและข้อมูลต่างๆที่ประโคมข่าวอย่างหนักว่า มนุษย์อาจจะได้เจอและติดต่อกับเอเลี่ยนภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ จึงทำให้สองนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันเสนอไอเดีย ยิงลำแสงเลเซอร์เพื่อซ่อนโลกจากพวกมนุษย์ต่างดาวที่เป็นอันตรายต่อโลก ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดว่า มนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แต่นักวิทยาศาสตร์และกลุ่มคนที่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ต่างก็ยังคงหมกมุ่นค้นหาเรื่องราวและสิ่งลี้ลับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอยู่ แนวคิดนี้ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นแนวคิดของสองนักวิทยาศาสตร์นำโดยศาสตราจารย์เดวิด คิปปิ้ง และศาสตราจารย์อเล็ก ทีซี จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนิวยอร์ก พวกเขาได้แนวความคิดมาจากวิธีการตรวจหาดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ดวงอื่น ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน โดยเป็นการจับจ้องไปที่ดาวฤกษ์เหล่านี้ เพื่อตรวจหาวัตถุที่เคลื่อนผ่านตัดหน้า โดยเราสามารถสังเกตจากวัตถุเหล่านี้ได้โดยลำแสงที่ลดลง ซึ่งเป็นวิธีเดียวกับการที่ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศขององค์การอวกาศแห่งชาติในประเทศต่างๆ ที่ใช้ตรวจหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลายพันดวงบนอวกาศนั่นเอง นอกจากนี้ศาสตราจารย์ทั้งสองยังบอกอีกว่า หากมนุษย์ต่างดาวใช้วิธีการตรวจสอบหาดาวเคราะห์แบบเดียวกันนี้ เราก็สามารถป้องกันโลกของเราได้ โดยความคิดนี้สามารถป้องกันไม่ให้มนุษย์ต่างดาวสามารถตรวจพบเจอโลกของเราแทน เพียงแค่ใส่แสงเลเซอร์ สามสิบ เมกะวัตต์ ยิงขึ้นไปบนอวกาศอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย สิบ ชั่วโมง ปีละครั้งเท่านั้น แสงเลเซอร์ก็จะช่วยทดแทน แสงที่ลดลงในขณะที่โลกเคลื่อนผ่านหน้าดวงอาทิตย์ โดยวิธีนี้ แม้ยังอาจจะทำให้มนุษย์ต่างดาวพบโลกของเรา แต่ก็จะปรากฏในลักษณะดาวเคราะห์ที่ตายแล้ว แต่แผนการของสองนักดาราศาสตร์จะทันการหรือไม่ ในเมื่อนักวิทยาศาสตร์หลายคนและนักล่า ยู เอฟ โอ เชื่อว่า พวกเขามนุษย์ต่างดาวหาพวกเราเจอนานแล้ว ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลในอดีตหลายพันปีก่อน ไม่เพียงแต่จะมีหลักฐานว่าพวกเขาเคยเจอดาวโลกของเราแล้วเท่านั้น ในปัจจุบันนี้ก็มีคนพบเห็นจานบินของพวกเขาอยู่บ่อยๆ เช่นในเหตุการณ์นี้ เป็นภาพจานบินของ ยู เอฟ โอ กับมนุษย์ต่างดาว และสนามพลังต้านแรงโน้มถ่วง ผู้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่นักวิจัย ยู เอฟ โอ มองเห็น ไม่รู้ว่าภาพมนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นเป็นเผ่าพันธุ์ใดและมาจากไหน แต่นักวิจัย ยู เอฟ โอ รู้ว่ามนุษย์ต่างดาวสีเทามาจากระบบดาวซีตา ซึ่งภายในภาพแสดงให้เห็น ยู เอฟ โอ เปิดสนามพลังต้านแรงโน้มถ่วง ในการดำเนินการสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเทียมบนโลก แรงดันไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น สามารถมองเห็นพลาสมาของเครื่องชาร์จ ในระหว่างการที่ ยู เอฟ โอ กำลังวาร์ปขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ พลาสมาไอโอไนซ์ที่มีประจุถูกปล่อยในสนามพลังต้านแรงโน้มถ่วง ภาพที่น่าทึ่งเหล่านี้เป็นภาพที่หาดูได้ยาก ยู เอฟ โอ สามารถเดินทางได้สูงถึง สามหมื่น ไมล์ต่อชั่วโมงในชั้นบรรยากาศของเรา มนุษย์คิดว่าโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีชีวิตในจักรวาล แต่จริงๆแล้วพวกมนุษย์คิดผิด ในจักรวาลไม่ได้มีแต่แค่พวกเรา เราไม่ได้อยู่คนเดียว เผ่าพันธุ์ต่างดาวต่างอาศัยอยู่ในหมู่ของพวกเรา ทุกวันนี้พวกเขาบางคนต้องการที่จะเข้ามาแทนที่พวกเรา ในขณะที่พวกเรากำลังทำลายกันเอง โดยไม่รู้ว่ามีมหันตภัยกำลังรออยู่ข้างหน้าโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ